แบรนด์ดังเลยแหละ
เดี๋ยวพี่ยูใส่คอวีให้ดู มา
กลมแล้วก็ได้คอวีด้วยนะจ๊ะก็คือจะได้2ตัวเลย
โอ้
นี่
ตัวเองเนื้อผ้าเป็นไง
นี่กลม
สบายมาก
โทรศัพท์มัน
เหมือนไม่ได้ใส่
สีส้ม
เนาะ
โทรศัพท์สีส้มอ่านคอมเมนต์อะ
ระบายดี โอ้ยทำหนู
อ่ะขายของก่อนที่รักเนื้อผ้าเป็นยังไงว่าไปค่ะ
ว่าเป็นไง
ผ้าเบาสบายมากคือถ้าใครใส่แบบว่าอากาศร้อนๆน่าจะไม่ร้อนเลย
พี่ยูใส่แล้วเท่เลย วันนี้มี2ตะกร้าก็คือมีบ็อกเซอร์ใช่ไหม
เนี่ยใส่ได้ทั้งออกกำลังกายใส่นอนก็ยังได้เลย
เขาซื้อมา 2อย่าง อ่ะจับ10 นาที
สบายมาก
หล่อเลยอ่ะ อันนี้ราคาโปรสำหรับเทศกาลเจนนี่เท่านั้นด้วยนะ
จ้ะ มาขายเสื้อก่อน
มีกี่สีเนี่ย
เอาเสื้อก่อนตัวแรก
จ้ะ เสื้อนะสำหรับบูมขอรีวิวเองแล้วกันนะคะเพราะว่าบูมเป็นคนใส่นะจ๊ะหนึ่งคือใส่สบายมากแล้วก็ระบายดีมากอันนี้ใส่แบบเท่ๆ smart ได้เลยหรือว่าจะใส่ออกกำลังกายอันนี้เหมาะมากๆนะคะสีก็คือว่ามีหลายสีให้เลือกด้วยแล้วก็มีหลายไซส์ให้เลือกด้วย
บีบเนี่ย
จิ้มในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะมันเหมือน
แล้ววันนี้บูม1แถม1คือ550 บาท
ว้าย
เนื้อผ้าเกรดเป็นหลักพันเลยนะ
ใช่
มึงเขาขายพันกว่าบาทอยู่แล้วมั้ง
ให้ป๊าป๊าขายเสื้อก่อนลงมานั่งกับแม่
ดูสิ คือทุกคนจ๋าเนี้ยใส่สบายใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายนี่คือชิลเลยระบายเหงื่อดีมาก
มาคนเก่งไม่ดื้อ
แบบ มันนิ่มอ่ะผ้านิ่มอ่ะ
ผ้านิ่มปะ
ผ้านิ่มแบบนิ่มเลยมึงนิ่มแบบนิ่มเลยอ่ะอันเนี้ย
อันนี้เขาบอกว่าเมื่อกดซื้อเสื้อคูแม็กคอกลมในราคา550แถมฟรีเสื้อยืดคูแม็กคอวีคละสี
โอ้โห
แถมไซส์เดียวกันเพราะว่าสวยทุกสีคละสีไปให้เลยตัวนี้นะเย็นเบาแห้งไวพร้อมลุยทุกวัน
ใช่
ผลิตด้วยเทคโนโลยีคูแม็กแอร์ระบายเหงื่อไวเย็นสบายผ้ามีรูระบายอากาศไหลผ่านดีแห้งไวไม่อับชื้นซักง่ายเนื้อผ้าทนทานใส่สบายทั้งวันใส่ได้ทั้งวันแบบชิลหรือจะออกกำลังกายก็ได้
เลิศ เห็นไหมบอกแล้ว up and down up and down ระบายดีมากค่ะบูมรู้สึกว่ามันคล่องแคล่วคล่องตัว
เฮ้ยใครมีสามีซื้อให้สามีเร็วใส่เสื้อแบบเนี้ย
โอ้ยไอของยูสวย
ดูแพงมากที่รักดูแพงมากแม่ดึงขึ้นหน่อย
สวยมากตัวนี้ แล้วดูผ้า
ทุกคนดูแพงมากหล่อมาก
เนื้อผ้าคือไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะ
ไม่อันนี้คือเนื้อผ้าแบบว่าถ้าในห้างคือมีหลักพันอ่ะอันนี้2ตัวตกตัวละ225 บาท แกเนื้อผ้าแบบนี้ตกตัวละ200ที่พี่พุทธสวัสดีค่ะ ดีเจมาหาแม่มาเอาใช่ ที่รักอันนี้คือตกตัวละ225 บาทถูกมากเนื้อผ้าเย็นสบายใส่ออกกำลังกายได้แล้วก็ใส่เป็นในวันสบายชิวๆนี่มีรูระบายเห็นไหม
มึงแอร์เย็นๆเลยอ่ะเหมาะกับอากาศประเทศไทยมากนะจ๊ะ
ใช่ใครที่แบบว่า
ลงไปเล่นกับพี่ดีเจไหม
ค่ะ อายุจรวด
ทุกคนดู
อุ้ยบูมมึงใส่สีอะไรก็เลิศอ่ะ
ใช่ แล้วก็แบบ ใส่สบายเย็น
เร็วๆนะเวลากำลังเดินนะบ้านใครมีคุณผู้ชายนะแล้วอากาศร้อนๆเสื้อที่ใส่อยู่มันอับมันชื้นมันไม่สบายตัว
ๆถูก
เสื้อออกกำลังกายผู้ชายควรมีอย่างน้อยในชีวิตคือ2ตัว
ใช
จะใส่วิ่งใส่เดินใส่ไปไหนคือได้หมด
่
ใช่คือใส่นอนยังได้เลยมันสบายมากอ่ะ
โอ้จริงอันเนี้ยใส่นอน
ไม่ให้ใส่เวลานอนน่ะ
ชอบมาก
ไม่เอา ตัวเองใส่สีอะไรก็หล่อ นี่ดูยืดด้วยสบายมากนะคะวันนี้จะบอกว่าไซส์ M อ่ะคือ อก36ถึง 38ไซส์
เลิศ
L อก39 42ไซส์
ว้าว
XL อก43ถึง
อู้
45แล้วก็ 2XL อก46ถึง
โอ้โห
48เขาบอกว่าอันนี้คุ้มที่สุดตั้งแต่เขาทำแบรนด์มา
จ้า
ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว
แล้วแบรนด์
โอ้โห
คาสันคือทำเสื้อดีอะไรขนาดนี้
ที่รักหล่อมาก
มันแบบว่าเหมือนเราไม่ได้ใส่จริงๆนะ
จริงมันสบายเลยอ่ะ
เหมือนลอยเลยเหรอ
อืม
มันสบายแล้วก็มันนิ่มไปหมดเลยจ้ะทุกคน แล้วสีอะสวยมากสีตรงปกคือสีแบบเท่ๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับอย่างเงี้ย เออ
แต่สบายมากจริงนะ
ดูอยู่มองหน้า
ใส่ทำงานใส่ไว้ข้างในเสื้อเชิ้ตหรือว่าใส่ออกกำลังกายใส่นอน
เฮ้ย สด
พี่ยูใส่คอกลมให้ดูหน่อยได้ไหม
โคตรอเนกประสงค์
มีคนขอมา คอกลมอยู่ไหนแล้วคะแม่แจ็คขอคอกลมให้พี่วีหนึ่งพี่วี คอวีให้พี่กลมคอกลมให้พี่ยิว
อันนี้แบรนด์เดียวกันไหม
แบรนด์เดียวกันเดี๋ยว
นี่ดูผ้าเด็
อ่ะเยว
บ็อกเซอร์คอกลมมาแล้วที่รัก
แต่บ็อกเซอร์ก็
เร็วๆนะคะราคานาทีทองนะอันนี้เกรดห้างเลยคือปกติมันต้องหลักพันอ่ะอันนี้ได้2ตัว550ลดไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้
แกนี่คือแบรนด์คาสันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เล
ทุกคนิจ๋าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เขาดังอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้เขามาจัดโปรโมชั่นช่วงสิ้นเดือนให้เพราะฉะนั้นคุณจะได้คูปองอีกแม่รีบกดเลย
ศ ตอนนี้ลูกค้ากดได้463 บาท
นะคะ ว้ายสองตัวนะจ๊ะย้ำสองตัวนะ
อุ้ยตัวเองหล่อมากสบายปะ
สบายมากอ่ะ
สุด
สบายมาก
นี่ดูความเด้งของมัน
คือแบบถ้าซื้อไปคือต้องเป็นเสื้อประจำ
นี่นะ
แล้วอากาศร้อนๆแบบบ้านเราอ่ะทุกคน
ใครตัวใหญ่ๆแล้วใส่เสื้อแล้วอึดอัดนะครับ
แม่ดูนี่ค่ะ
เออจริงว่ะ
ไม่มีนะครับตอนนี้
เนาะ
ถ้าคุณใส่เสื้อคาสันแล้วยังอึดอัดเนี่ยคุณใส่เสื้อ แบรนด์ไหนในโลกก็อึดอัด ดูดิ ดูสิ
สบายมากอะเร็วๆเร็วๆค่ะใครจะซื้อเสื้อซื้อได้เลยแล้วก็อีกตะกร้านะอีกตะกร้าคืออะไรอีกตะกร้ามีบีฟไหมอะ
จ้า
แม่แจ็คอีกตะกร้ามีบีฟไหม บ็อกเซอร์ขายได้เลย
อ่ะงานบ็อกเซอร์นะคะจากที่บูมใส่นะจ๊ะนี่จากที่บูมใส่เลยนะจ๊ะหนึ่งก็คือว่า รู้สึกว่าเนื้อนุ่มมากเนื้อนุ่มมากเลยแล้วก็ไม่บาดข้างขานะเนื้อนุ่มมากแล้วก็ไม่บาดข้างขานะคะแล้วก็ไม่มีรอยกดทับอย่างนี้ดีกว่าเห็นไหมอันนี้นึงเนี่ยไม่มีรอยกดทับทุกคนจ๋าไม่มีรอยกดทับเลย
อันนี้ใส่เตะบอลใส่ออกกำลังกายสบายเลยนะเนี่ย
นะ เออ
ผ้าเหมือนแบบเหมือนเสื้อเลยอ่ะ
กางเกงอะเหรอ
ใช่มึงกางเกงแบบไหนกางเกงในเป็นแบบนั้นเลย
ใช่
เขาบอกคุณยิวใส่ไซส์อะไรคะกางเกงแหม
เป็นบ็อกเซอร์ อุ้ย
ดูหน่อย
ดูตรงไหนคะ
กางเกงวันนี้ตัวละเท่าไหร่คะราคา
กางเกงนะคะขึ้นตะกร้าเท่าไหร่จ้า
ไหนดูโปรสิ บูมใส่ทุกวันไหม
บูมใส่ทุกวันต่อไปนี้นะคะต่อไปนี้จะใส่ทุกวันเลยนะคะเพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่บูม love oh my love oh my love
ฟังนะฟังนะในตะกร้าเนี่ยคือ4ตัวนะ350
วาย
ฮะ
4 ตัวสีดำ
โอ้
กางเกงต่อ
ตกใจอ่ะ
ปักแล้ว
ตกใจ
เท่าไหร่นะ
4ตัว
เท่าไหร่
350
ซื้อเลย
ก็ใส่แล้ว
4 ตัวทุกคน
ไม่จะเริ่มขายกางเกงต่อแล้ว
นี่ไงเกงในเนี่ย
อุ้ยผ้านุ่มมากลื่นด้วย
ทุกคนดูความยืด ทุกคนไม่ต้องกลัวนะในเรื่องของความยืด นะฮะเป็นเกงในที่ยืดมาก
ดูเนื้อผ้านะเนื้อผ้าใส่สบายมากสามีคุณอย่าปล่อยให้ใส่กางเกงในแบบแหกแบบขาดนะอายคนมากนะ
นะครับ
นุ่มเด้งคืนตัวคืนรูป
กางเกงในเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ชายเนี่ยบ็อกเซอร์เนี่ยต้องใส่แล้วดูเท่ดูหล่อนะ อย่าใส่แล้ววันหนังย้วยนู่นนี่นั่นนะไม่ได้นะ
จริง
นี่ดู
อันนี้ถนอมไข่ด้วยนะคะ บูรู้สึกใส่แล้วมันรู้สึก
4 ตัว350สีดำ5นาทีเท่านั้นเหลืออีก3นาทีค่ะ
เย
นี่
้
เสื้อใส่แล้วทั้งหญิงทั้งชายนะครับ
ใช่
เบี้ยมเกงในลูก
ส่วนบ็อกเซอร์เนี่ยผู้หญิงอ่ะฉันนะชอบเอาบ็อกเซอร์ยูมาใส่เป็นซับใน อันนี้ฉันทำตลอดเพราะว่ามันรัดตัวแล้วเนื้อผ้าดีมาก
ผ้านี้นุ่มลื่นมาก
อันนี้ไม่เจ็บเอวไม่เจ็บขอบเลยด้วยนะคะตัวนี้นะเป็นนวัตกรรมแบบพิเศษขอบกางเกงไร้ตะเข็บยืดหยุ่นได้4ทิศทาง
มึงยืดหยุ่นจริง
เบาสบายไม่อึดอัดระบายอากาศได้ดีลดการสะสมของแบคทีเรียไม่ระคายเคืองผิวแล้วก็กระชับสรีระได้เป็นอย่างดีจ้า
ดูสินี่เห็นไหม นอกจากเป็นเกงในแล้วนะคะเราสามารถ adapt เป็นเสื้ออย่างนี้ได้ด้วย
ใช่
นี่ดู
มึงโอ๊ยมีแต่มึงอะอาเดฟอะ
เอา มันยืดไงดูสิ
ยืดหยุ่นได้4ทิศทาง
ใช่ค่ะยืดหยุ่นได้สี่ทิศทาง
ไม่ระคายเคืองผิวเบาสบายไม่อึดอัดระบายได้ดี
ถูกต้อง
ได้4ตัวเร็วๆค่ะเวลาจะหมดแล
นี้่
วจะเอาเสื้อหรือบ็อกเซอร์กดได้เลยนะชิคบายคาสันชิคบายคาสันคุ้มยกเซ็ต
ทำดิ ทุกคนจ๋านี่ ซีบายคาสันค่ะคุมยกเซตค่ะ
4ชิ้น350จากปกติ716 บา
ว้าวนี่ทุกคนดูสิดูสิดู
ท
ดูดีมากเลย นะคะใส่ได้เลยยืดได้เลยนะคะ
เร็ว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 กางเกงบ็อกเซอร์นะบ้านไหนไม่มีกดได้เลย พี่บุ๊ทมีไหมพี่บุ๊ทพี่ต้นมีกางเกงบ็อกเซอร์กันหรือยังคะ
ครับไม่ได้ใส่มาด้วยดีนี้
มีแล้ว แต่มันย้วยอะทำไงดีอะน้อง
อ๋อมันย้วยตายแล้วดาราใส่กางเกงย้วยไม่ได้นะพี่มันต้องใส่แบบนี้ไม่มีปลายทางใช้ขาแบรนด์ไม่ได้เปิดปลายทาง2นาทีสุดท้าย
2 นาทีสุดท้ายค่ะทุกคนจ๋า
ซื้อให้พ่อซื้อให้ผัวซื้อให้ลุงซื้อให้น้าซื้อให้อาได้เลย4ตัว350เนื้อผ้าดีระบายง่ายนะคะแล้วก็ไม่รัดเอวแล้วเจ็บด้วยนะ ตัวนี้คือจะบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ยืดหยุ่นได้4ทิศทางเบาสบายไม่อึดอัดระบายอากาศได้ดีลดการสะสมของแบคทีเรียไม่ระคายเคืองผิวด้วยกระชับสรีระได้เป็นอย่างดีคุ้มยกเซ็ตนะคะ4ตัว350ปกติ700กว่าบาทจ้า
ถูกต้องค่ะ ว้าย ดูสิ
เอาไปเลย1
มาสองแล้วอยู่กับกูอีกสอง
2 3 4อีบูมเอาไปใส่เป็นเสื้อ
คุณภาพขนาดนี้ไม่ใช่ตัวละร้อยแบบนี้แน่นอน
โอ้ย ไม่แล้วที่รัก
มันไม่อึดอัดด้วย
4ตัวกดได้200กว่าบาทตกตัวหนึ่งอ่ะ
เออ
ไม่ถึง100
ใช่ไม่ถึงร้อย
เห็นไหมล่ะ
รู้ไหมว่าแบบเนี้ยตอนที่ซื้อที่ญี่ปุ่นให้ยิวอ่ะขั้นต่ำคือ300นะตัว
เออ
โอ้ตัวเป็นพัน
เดียวอ่ะ เนาะ
ใช่
ตัวเดียวขั้นต่ำคือ300 บาท
ใช่
ยืดมากสบายมากต่อให้มันตุงแค่ไหนอ่ะมันยืดนี่ดู
ใช่
เนี่ยนี่
ไม่ว่าจะโอ้โห
ปวดเลยนะ
แต่ว่ามันไม่ตุงขนาดนั้นหรอกเนาะ
มึงของช้างไงของม้าไง
แต่ว่าของแฟนคลับเราน่าจะนิดหน่อย
อุ๊ย อย่านะคะ
นิดหน่อย
บอกเลยว่ากระชับมากค่ะ
ไข่เล็ก
นี่ทุกคนดู
นี่ดู
นี่มึงดู
ใส่ได้
ดู
โอ้โหอีบูม
ยืดใหญ่
ถ้ามึงยืดขนาดนั้น
นี่ถ้าพี่พิมพ์ไม่อยู่เนี่ยเขาใส่ให้ดูแล้วนะ
แหม
มึงมันยืดจริงๆจริงๆแล้วก็ความยืดสีปุ๊บกลับมากระชับเออ
อุ้ยป้าดูบูมใส่สบายมากเลยอะเก็บไว้ใส่นะ เก็บไว้ใส่
เออ
เก็บไว้ใส่เร็วๆค่ะเวลาจะหมดแล้วซื้อให้สามีซื้อให้ปู่ซื้อให้น้าซื้อให้อาได้เลย4ตัวปกติ716 บาทวันนี้เหลือ350 บา
เย้มึงดูสิกูใส่สองขาอย่างนี้ได้ด้วยมึงยืดอย่างนี้เลย
ท หมดเวลาแล้วให้อีก20บ้านสุดท้ายหนูไม่รอแล้ว หนูโอ้โหหนูไม่รอแล้วค่ะ
ความยืดอ่ะ
ไปตัวดูความยืดดูบูม ดูบูม
อันนี้ก็ใส่สองขาเลยนะ
บูมให้อีก20 บ้านสุดท้าย
เอ้ย ลูกค้ากดได้293
ใช่ก็4ตัวที่รักหาร300ดู
สั่งให้หน่อยสิ
มึงดูสิ
เอาโทรศัพท์มาหน่อยดู
ทีมงานกดสั่งให้พี่ยิว3เซตค่ะ12ตัวไปเลย
ทำได้หลายแบบด้วย
ใช่เพราะว่ากลางคืนฉี่ใส่ผ้าจะได้เปลี่ยน
ทำได้หลายอย่างมึงดูสิ เวลาที่แบบขับรถ
พี่การสั่งให้พี่ยิว3เซตสีดำ โดนอีกแล้ว
เออ
TikTok โดนของขวัญอีกแล้วแก้ได้ปะคะ
เด็ก
แก้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้พูดผิด
มีเด็กๆอ่ะ
ไซส์อะไรนะป๊าป๊า อะ
เออ
เออใช่ไซส์ ML พี่ยิวสั่งแล้วกดสั่งให้ผัวหรือยัง
มาค่ะ อืม
กดสั่งให้ผัวกันหรือยังนี่
ใช่
ดู
ทุกคนจ๋าใส่สบายมากค่ะไม่แน่นปี
ได้เลยเหรอ
ใช่แม่ไม่แน่นปี เออ
นี่
เออล่ะ
เฮ้ยสบายจริงๆเวอร์
เออเลิศ ซับในได้แม่
จริงนะ ใส่เป็นซับในได้อ่ะ นี่ ปะเวลาไปเล่นโยคะ
อืม โอ้โหหนักกว่ากูอีกมึงอ่ะ
ดู สบายจริงมึงดูเวลาเราไปโยคะมึงดู
มึงดูสิเออ มึงทำได้หลายอย่าง
รำโดราก็ได้มึงเตะตุ้งปั๊บปั๊บเตะตุ้งนี่ โอ้ยมึงอะไร
ยืดไงความยืดหยุ่น
กูว่าไม่มีใครซื้อไปทำแบบมึงนะ
มึงเกงในอเนกประสงค์ไง
เออ
บ็อกเซอร์อเนกประสงค์ค่ะสามารถทำได้หลายอย่างมันสบายดูสิท่าเอามาเป็นอย่างนี้ได้เลยค่ะ
เออมึงเคยเห็นที่เขาขายกันไหม
กาย มันสบ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรามีกางเกงที่มันเอวยืดได้4
อ่ะ
ทิศทาง
ถูกต้อง
บอกเลยนะคะวันนี้
ว้าว
4ตัวสีดำปกติราคา 700 กว่าบาท
โอ้โห ว้าว โอ้ my god
วันนี้เอาไปเลย
โอ้
300 บาท
ว้าวมันสบายดูสิท่ามันสบาย
โอ้จอร์ดเป็นไงบ้าง
มันยอดเลยยังไม่กดกันอีกเหรอ
โอ้ โอ้
งั้นรีบจิ้มกันเลย
ไม่อายคน ไม่อายเลยเหรอ
ไอทำไม กอดก่อนไอ้อย่าติดกางเกงในลงพวกผม
มึงอย่าดึงถอดเกงใน
วันนี้ขอบคุณชิคบายคาสันด้วยนะคะ
เย้
กับบ็อกเซอร์ชิค
เฮ้ยหนูขอใส่สีดำ
ผ้านุ่มมาก
นี่
หนูเอา
ผ้านุ่มมากเลยอะ
เอาเหรอ
ผ้านุ่มมาก ขอบคุณนะคะทั้งเสื้อทั้งบ็อกเซอร์พี่ยูสั่งแล้วเนาะ เร็วๆต่อไปเตรียมสินค้าพี่เติ้ลตะวันเลยนะคะ
พร้อมค่ะ
พี่เติ้ลเนี่ยเราติดตามมานานมากเพราะว่าเขาเป็นลูกชายของแม่ดวงเดือน
ดวงดาว
ดวงดาว อีเจน
จบ
ใครเอาปะ
จบ
ใกล้แล้ว มันใกล้
ขอโทษทีพี่ ค่อยได้นอนช่วงนี้
มา ใส่